ลูกเอ๋ยแม่เพิ่งอ่านพระสูตรบทหนึ่งมาดีจริงๆเลยลูก พระพุทธเจ้าเล่าว่าธรรมะที่ท่านรู้น่ะ มันลึกมากลึกจนคนธรรมดาเข้าไม่ถึงเลย
ฮืม แล้วพระองค์สอนไปทำไมอะ ถ้าเข้าใจยาก
ท่านก็เลยใช้กุศโลบายไงลูก คือเล่านิทานบ้าง เปรียบเทียบบ้าง ให้คนเข้าใจง่าย วันนั้นท่านออกจากสมาธิ แล้วก็ตรัสขึ้นมาเลยว่า ธรรมนี้ลึกละเอียด ใครไม่เปิดใจก็เข้าไม่ถึง
แล้วคนไม่งงเหรอแม่
งงสิลูก ท่านเลยปรับสไตล์ให้เข้ากับคนฟัง ธรรมะเหมือนทะเลลึก พระองค์เลยโยนเชือกแห่งปัญญาลงไปให้ เราค่อยๆเข้าใจทีละนิด ไม่ใช่โยนหมดทีเดียวเลย แต่พอท่านจะสอนของจริงดัน มีคนลุกออกตั้ง 5,000 คนแน่
5,000 คนเลยเหรอ
ท่านก็ยิ้ม แล้วพูดว่า ดีแล้วคนจริงใจยังอยู่ แล้วท่านก็ประกาศเลยว่า ธรรมะของเรามีแค่ญาณเดียวที่จะพาทุกคนเป็นพุทธได้ ใครได้ฟังพระสูตรทีนี้ ก็เหมือนได้เห็นดอกกุทุมโพบาน พันปีจะบานครั้งเดียวนะลูก ลูกเอ๋ย ธรรมะอยู่ในใจเรานี่แหละ ถ้าลูกฟังด้วยใจ เชื่อด้วยใจ วันหนึ่งลูกจะเข้าใจหมดเลย
แม่ครับ ขอบคุณนะครับ